สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เนินกุดดอย อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ทุกคนบรรยากาศของเขานะคะ เราก็เดินเที่ยวเรื่อยๆนะคะ ทุกคนบรรยากาศเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ เข้ามานี่นะคะ มาสูดโอโซนสดชื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินมาทางด้านนี้กันนะคะ ทางด้านนี้ถ้าฝนตก เราก็ไม่ต้องไปใกล้หน้าผามากนะคะ เพราะว่าระวังลื่นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอันตรายนะคะ เราก็ ดูห่างๆนะคะ ทุกคนเขาจะมีที่ให้เราได้นั่งพักผ่อนด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศทางด้านนี้นะคะ นี่นะคะที่นั่งพักผ่อนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศของเขาร่มรื่นนะคะ เข้ามานี่ สดชื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจที่อยากมาชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ ธรรมชาติสวยๆก็มาได้นะคะ ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกาญจนบุรีค่ะ